ปลูกไผ่ซางหม่นครับ ซางหม่น ปลูกไผ่ซางหม่นวันนี้ห้าต้น แล้วก็ปลูกไผ่ข้าวหลามอีกห้าต้น นี่ไผ่ข้าวหลามครับ ไปนู่น นู่น แล้วก็อันนี้ไผ่ซางหม่น แล้วก็ไผ่ข้าวหลามครับนี่ แล้วก็ปลูกกล้วยตานี นี่ครับนี่ ปลูกกล้วยตานีเพิ่มครับ ไปโน่นเลย นี่ แล้วก็ไผ่โน่น ปลูกไผ่ครับ อีกหน่อยจะเป็นป่าตรงเนี้ย ป่าไผ่ แล้วก็ปลูกกล้วยหอมทอง อันนี้กล้วยตานีนะ นี่กล้วยหอมทอง ตรงนี้ปลูกสองต้น อาจจะสามต้นก็ได้ เดี๋ยวรอดูที นี่กล้วยตานีครับ มีมาสามต้น แต่ลงหลุมตรงนี้สองหลุมแล้ว นี่กล้วยตานีครับ อันนี้ก็ไผ่ซางหม่น เนี่ยไผ่ซางหม่นนะ ไผ่ซางหม่น นี่ครับ กำลังลงหลุม วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นี่ครับ ลงหลุมแล้วนี่ฮะ นี่ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะกลบดิน นี่ครับ อันนี้ไผ่ข้าวหลาม ไปถึงโน่นเลย ตรงนี้ปลูกปีนี้ นู่น ป่าเขียวๆ โน่น เป็นไผ่ลืมแล้งปลูกเรียบร้อยแล้ว ครับ นี่ไผ่ครับ ไม้ อันนี้ไผ่ข้าวหลามนะครับ อันนี้ไผ่ซางหม่น ไม่รู้อะ เนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาปลูกอีก 10 ต้น นี่กล้วยตานี ปลูกเมื่อเช้านี้ กล้วยตานีนะครับ ปื๊ดนั่น กล้วยตานี ครับ อีกหน่อยจะเป็นป่า ตรงนี้ถ่ายโล่งๆ นี้ก่อนนะ ณ วันนี้นะครับ วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ลงหลุมไผ่ซางหม่น นี่นะครับ แค่นี้ก่อน